เมื่อเช้าไม่เห็นไปซ้อม
ใช่ครับ ผมต้องผ่าตัดกบวิชาทดลอง
โอเค แล้วตอนบ่ายเราไปไหน
เออผมไปทำงานที่ปั๊มนะครับ
เป็นเด็กปั๊มงั้น
โค้ชครับผมต้องทำงานนี้ผมมีคนรอรับเงินจากผมอยู่
งั้นฉันคงจะเข้าใจผิดนะนึกว่าวันที่นายมาที่ออฟฟิศแล้วมองตาฉันนายสัญญาแล้วซะอีกจะคิดอย่างนั้นแล้วนี่ คิดว่ารู้ดีแล้วอย่างนั้นเหรอไม่ต้องเรียนรู้อะไรแล้วอย่างนั้นละสิใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ผมรู้ว่าวิ่งไม่เร็วเท่าที่ใจต้องการ แต่ผมต้องหาเลี้ยงลูกสาวก่อนไปฝึกกับคุณ ผมจำเป็นต้องทำแบบนี้ ผมไม่มีทางเลือกอย่างอื่น
เฮ้ย ทำไมเพิ่งบอกว่ามีลูกสาว
คุณไม่เคยถาม